ตุลสิทธิสมวงศ์แกนนำกลุ่มเสื้อหลากสีตั้งโต๊ะรวบรวมรายชื่อประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพราะไม่ต้องการให้ลดบทลงโทษการกระทำความผิดซึ่งจะทำให้มีการดูหมิ่นสถาบันกษัตริย์เพิ่มมากขึ้นการรวบรวมรายชื่อครั้งนี้เป็นวันที่สองแล้วโดยมีประชาชนหลายร้อยคนมายื่นเอกสารเพื่อลงชื่อนอกจากนี้ก็ยังมีการจัดเวทีปราศัยย่อยเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่สัญจรไปมาในบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้รับทราบถึงการจัดกิจกรรมดังกล่าวซึ่งขณะนี้ก็สามารถรวบรวมรายชื่อได้กว่าพันคนแล้วโดยมีเป้าหมายให้ครบหมื่นคนภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอเรียกร้องให้คณะนิติราษฎร์ทำความเข้าใจกับสถาบันกษัตริย์ก่อน อย่าไปมองแต่ว่าคนถูกลงโทษ ควรจะมองว่าเอ๊ะทำไมคนที่เขาหมิ่นเนี่ยเขาไปฟังข้อมูลอะไรที่มาผิดๆมีการใส่ร้ายพระองค์ท่านหรือเปล่า คนก็เลยหลงผิดหลงเชื่อก็เลยมีการหมิ่นนะฮะคดีร้อยสองร้อยคดีที่เขาอ้างเนี่ยว่าเยอะขึ้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนกลุ่มเดียวกันที่มีแนวคิดที่จะล้มล้างสถาบันกษัตริย์ เราก็ต้องไม่ส่งเสริมเราก็ต้อง เราก็ต้องพยายามที่จะยับยั้งเอาไว้
แกนนำแกนนำกลุ่มเสื้อหลากสีย้ำนะคะว่าหากสามารถรวบรวมรายชื่อผู้คัดค้านการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ครบ หนึ่งหมื่น คนจะมีการยื่นเสนอต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเป็นเอกสารสิทธิ์คัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญทันทีซึ่งเป็นสิทธิประชาชนที่สามารถคัดค้านและสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้รวมทั้งได้กล่าวถึงคณะนิติราษฎร์ว่าต้องมีความเข้าใจในมาตรากฎหมาย หนึ่งร้อยสิบสอง ให้มากกว่านี้และควรเคารพสิทธิของประชาชนผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้วย
ในความรู้ บางทีเราจะปราศัยในหลายเรื่องแต่หัวข้ออยู่ที่หนึ่งหนึ่งสองพี่น้องทั้งหลายครับ มาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นกฎหมายที่เป็นสากลเหมือนกฎหมายทุกๆประเทศครับพี่น้องคือกฎหมายที่ปกป้องประมุขผู้นำของรัฐรัชทายาททั่วโลกเขาก็มีกฎหมายอย่างนี้ใช่หรือไม่ใช่ครับพี่น้อง แล้วการที่ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่ยึดมั่นในสถาบันตลอดมาและมีกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองมันผิดตรงไหนครับพี่น้อง ไม่ผิดใช่ไหมครับ แล้วมันเป็นหัวกระบาลใครพวกคุณทำไมไม่ไปแตะต้องมาตราอื่นไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่ปกป้องกับประมุขหรือผู้นำประเทศอื่นทำไมพวกคุณ จะแก้ไขกฎหมายที่ปกป้องพิทักษ์สถาบันพิทักษ์ประมุขของผู้คุณ พี่น้องทั้งหลายครับยอมหรือไม่ยอมครับพี่น้อง พี่น้องทั้งหลายครับในหลายปีที่ผ่านมา มีกฎหมายมีความผิดที่เกี่ยวกับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นจำนวนมากมาย และก็เกิดขึ้นในรัฐบาลนายกรัฐมนตรีที่ชื่อทักษิณชินวัตรและปัจจุบันนี้ก็เกิดขึ้นในขณะที่คนนามสกุลเดียวกันคือยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช่หรือไม่ครับพี่น้อง กฎหมายฉบับนี้เป็นราชประเพณีปกป้องสถาบันมาตั้งแต่โบราณไม่เคยมีบุคคลผู้ใดเดือดร้อน มันขึ้นอยู่กับสันดานของคนที่จ้องจะดูหมิ่นล้มล้างใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วมันจะให้แก้กฎหมาย เพื่อให้เข้ากับสันดานของพวกเขา ทำไมไม่ปรับสันดานแห่งความอกตัญญูแห่งความไม่รู้สำนึกในบุญคุณทำไมต้องปรับกฎหมายเข้ากับพวกมันด้วย